ไก่ไก่ไก่ที่ได้มาใช่ไหมคะ เราก็จะมาเลี้ยงในฟาร์ม ซึ่งของพวกเราเนี่ยจะอยู่ในกลุ่มเกษตรอินทรีย์ จะเครือข่ายเกษตรอินทรีย์ทั้งหมด เพราะฉะนั้นเวลาเราเลี้ยงเนี่ยทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นพืชเป็นสัตว์เนี่ยเราจะเลี้ยงแบบอินทรีย์หมดเลย เพราะฉะนั้นไข่ของเราจะแตกต่างจากไข่ของทั่วไปที่นายทุนเข้ามามาเอ่อลงทุนให้อะนะคะ ไข่พวกนั้นพอเปรียบเทียบกันแล้วร้อยห้าสิบแผงหนึ่งร้อยห้าสิบของเรา แต่ของเขานี่เบอร์เบอร์หนึ่งเบอร์สองก็เบอร์หนึ่งก็คือร้อยห้าสิบแต่คนจะมากินไข่อินทรีย์กันเยอะ ซึ่งแค่แค่เราเราแปรรูปเป็นขนมปลาเราก็ขายได้เยอะ แต่แค่ไข่สดเนี่ยเราก็แทบไม่พอขายอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าคนจะนิยมหันมากินอะไรที่เป็นอินทรีย์ไม่ว่าพืชหรือสัตว์อะค่ะ ค่ะใช่ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ไข่ที่ได้จากการเลี้ยงต่อหนึ่งแผงเนี่ยทำขนมได้สองชุด ชุดหนึ่งเนี่ยได้หนึ่งร้อยตัว หนึ่งร้อยตัวก็ได้สองพันห้าร้อยบาท ไข่หนึ่งแผงก็ได้ห้าพัน ต่อ ในการเอามาต่อยอดนะคะ